พูดกับมะลิเลย
หรอป๊าป๊าชอบทำอะไรนะ
ชอบทิ้งมะลิที่บ้านอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆตลอดเลย
จริงเหรอคะ
ใช่แบบนั้นป๊าป๊าไม่พูดกับมะลิว่าไปทำงานกับป๊าป๊าไหมไม่ให้ไปแบบเนี้ย
ป๊าป๊าพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อพูด
ป๊าป๊าก็ดุมะลินิดหน่อยด้วย
เหรอคะ
ค่ะ
อืมแล้วป๊าป๊าชอบทำให้อะไรนะ
ชอบให้แบบ
ชอบทำให้มะลิเสียใจเหรอ
ให้มัน ใช่แล้วก็ให้มะลิทำแบบ เตะเตะแล้วก็ทำแบบร้องไห้ร้องไห้อะ
เหรอคะ
มาม่าชอบแกล้งมะลิแล้วก็เสียมะลิไม่ชอบมะลิเตะป๊าป๊า
เหรอ
ก็ป๊าป๊าไม่ยอมให้มะลิไปเที่ยว ไปสนาม ไป ทำงาน ไปหาพี่นิดก็ด้วยทุกอย่างเลยอะ
เหรอคะโอเคงั้นเราไปบอกกับป๊ากันไหม
โอเคป๊าป๊า ให้แม่หนูป๊าป๊าไปเลยนะ
โอเคได้เลย
โอเค จัดการนะ
ได้เลยแม่จัดการให้โอเค
แต่แม่ก็ไม่จัดการไม่เหนื่อย
โอเค
ป๊าป๊าให้แม่ต่อยต่อยไปเลยนะ
โอเค
ต่อยปลอมๆนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมือใหญ่เท่าไปลาน
โอเค ได้เลย
โอเค
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ